หน้าแดง ถ้าหนิงเฉินนำหนอนไหมหิมะมาได้ ข้าก็จะหมดโอกาสปฏิเสธเขาได้อีก ความรู้สึกขัดแย้ง ข้าจะไม่ยอมแต่งกับเขาเด็ดขาด เข้าใกล้ แม่นางฉี หาข้ามีเรื่องอันใด จินเย่หลี ข้ามีเรื่องจะขอร้อง ข้าอยากให้ท่านหย่ากับภรรยาของท่าน รวบรวมความกล้า และแต่งเข้าตระกูลฉีของข้า ยินดีกับคุณชายจิน ตระกูลฉีของเราเป็นตระกูลใหญ่โต ผู้นำตระกูลเป็นถึงชนชั้นจักรพรรดินักสู้ คุณหนูใหญ่ของเราเป็นสตรีที่เพียบพร้อม อีกไม่นานก็จะไปฝึกตนที่สำนักศึกษาเจียหลาน หากท่านตอบตกลงแต่งกับคุณหนูของเราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีฐานะ เจ้าชื่อหยินโยสินะ ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นศิษย์สำนักนอกของสำนักเจียหลาน สำนักนอกนั้นไม่เพียบพร้อมทำให้การฝึกตนเป็นไปอย่างยากลำบาก คุณหนูของเราได้เตรียมหินวิญญาณห้าหมื่นชิ้นเป็นการชดเชยให้กับเจ้าที่ต้องหย่ากับสามี เจ้าไม่ต้องเกรงใจที่จำนวนมันอาจจะมากเกินไปหน่อย เจ้าก็แค่รับไปก็พอแล้ว เอ๊ะ งงงวย ข้าหมดสติไปแค่วันเดียว ท่านก็หาภรรยาใหม่แล้วเหรอ <laughs> ขอบคุณในความหวังดีของแม่นางฉี แต่ไม่ละ ข้าจะไม่หย่ากับหยินโยแน่นอน มองตา กว่าข้าจะกล้าพูดออกมาไม่ง่ายเลย แต่กลับถูกปฏิเสธ ผู้หญิงคนนี้นอกจากจะพอจะดูดีอยู่บ้าง ก็ไม่มีอะไรเทียบข้าได้เลย ข้าไม่ยอมหรอกนะ ข้ามาถึงขั้นนี้แล้ว จะยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไง นี่คือยันป้องกันตัว อาวุธทั่วไปไม่สามารถทำอะไรเจ้าได้ แค่เจ้ารับปากแต่งงานกับข้า ต่อไปยังจะมีอีกมากมายให้กับเจ้าได้ใช้ ยันศักดิ์สิทธิ์นั่น นั่นมันของล้ำค่านี่นะ มีทองพันชั่งยังยากที่จะซื้อได้สักใบ บุญหล่นทับเจ้านั่นแท้ๆ เป็นข้าข้ายอมแต่งตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นคุณชายจินเป็นเพียงคนธรรมดา เมื่อมียันนี้ก็เปรียบเสมือนมีเทพเจ้าคอยช่วยเหลือ ใช่ ก็เหมือนกับผู้บำเพ็ญเซียนอย่างเรา แค่มีสมบัติวิญญาณก็เท่ากับได้ขึ้นสวรรค์แล้วล่ะ ข้าไม่ต้องการ แม่นางฉีท่านเก็บไว้เถอะนะ สงบนิ่ง ฮะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย นี่ยันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของล้ำค่าเชียวนะ หากเป็นคนทั่วไปแทบจะรีบขอบคุณในความเมตตา แต่เขากลับไม่รู้สึกรู้สาอะไร งั้นข้าก็ควรทำยังไงดีนะ ถึงจะทำให้เขาโอนอ่อนตามข้าได้ ข้ายังมีของล้ำค่าอะไรอีก อ๋อ เอ๊ะ นั่นมัน อ๋อ นี่คือผีเสื้อหิมะพันปีที่เต็มไปด้วยไอสังหาร คิดไม่ถึงว่าหนอนไหมหิมะจะมีพัฒนาการขนาดนี้ หนอนหิมะมักจะไม่เป็นอันตราย แต่หากพวกมันพัฒนาเป็นหนอนไหมหิมะแล้วล่ะก็ พวกมันจะเต็มไปด้วยไอสังหาร พวกมันจะควบคุมผีเสื้อหิมะพันปี ให้ฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในรัศมีสิบลี้ มิน่าที่นี่ถึงได้เงียบสงบและมีไอเย็นรุนแรงเช่นนี้ อ๋อ โอ้ ที่นี่อันตรายเกินไป รีบหนีไปจากที่นี่เร็ว ข้ามียันชิงเฟิง รีบไปจากที่นี่กับข้า ข้าไม่ไป ทำไมล่ะ ถ้าไม่ไปท่านจะต้องตายอยู่ที่นี่นะ ยันชิงเฟิงสามารถเพิ่มความเร็วให้เราได้ แค่ติดมันไว้ ผีเสื้อพวกนี้ก็ตามเราไม่ทันแล้ว ขอบคุณในความหวังดีของแม่นางฉี แต่ข้าไม่ต้องการยันนั่น แม่นางฉี ท่านช่วยหลบหน่อยได้ไหม ท่านบังทางข้าอยู่นะ พวกข้าต้องการจะไปทางนั้นพอดี นี่ พวกเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ยังกล้าไปรนหาที่ตายอีกนะ เอ๊ะ ทำไมพวกเจ้ามาอยู่ที่นี่ล่ะ หรือคิดว่ายังไงก็หนีไม่พ้นเลยยอมตายด้วยกัน ฮะ คนอย่างเจ้ามีสัตราวุธด้วยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ยันเพิ่มพลัง สามารถเพิ่มพลังได้ถึงสามเท่าในเวลาอันสั้น ข้าแค่จะดูอยู่ใกล้ๆ ว่าจินเย่หลีจะเป็นอันตรายหรือไม่ คิดไม่ถึงว่าเขาจะเอายันเพิ่มพลังออกมา เขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาหรอกเหรอ ทำไมถึงมียันที่หายากเช่นนั้นได้นะ ฮึ วิชาเงาธนูขั้นหนึ่ง ธนูลวงตา ฮะ ยิงออกไปแค่ดอกเดียวแต่กลับปรากฏลูกธนูนับไม่ถ้วน หรือว่านี่จะเป็นสัตราวุธโบราณ เป็นแค่ชนชั้นนักศิลปะการต่อสู้ระดับหก แต่กลับมีพลังโจมตีรุนแรงถึงเพียงนี้ ข้าประมาณนางต่ำไป ไม่อาจดูถูกนางได้เลย ชึบ ฮึ นั่นยันระเบิดไฟ เป็นยันโจมตีรัศมีวงกว้าง คำราม ยันวิหกไฟ เป็นยันในตำนาน โฟ นั่น นั่นยันจูเสอ ยันพวกนี้ล้วนเป็นของล้ำค่าที่หายาก บินหนี ดูถ้าพวกมันคงจะกลับไปรวมพลังกับหนอนไหมหิมะ ราว พรุบ รวมตัวกันกลายเป็นผีเสื้อหิมะสวรรค์อีก หลังจากรวมตัวกันเป็นผีเสื้อที่สวยงามมาก ในเมื่อเจ้าชอบ ข้าจะไปจับมาเป็นสัตว์วิญญาณให้เจ้าเลี้ยง จินเย่หลีนี่จริงๆเลยนะ พูดจาอะไรก็น่าหลงไหลไปหมด <laughs> ตูม สิ่งที่ข้าเห็นมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เขาเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีพลังวิญญาณไม่ใช่หรือไง คนธรรมดาทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ ต้องใช้หินวิญญาณเท่าไหร่ถึงจะได้ยันพวกนั้นมา หรือว่าเขาเป็นเศรษฐีกันแน่ นี่ข้ามองผิดไปหรือเปล่า ถึงว่าไม่ว่าข้าจะให้ยันเขาตั้งเท่าไหร่ เขาก็ไม่เอาที่แท้ในสายตาของยันเหล่านั้นไม่ได้มีค่าอะไรเลย นี่ข้าทำให้ตัวเองอับอายเหรอนี่ คนที่มีความสามารถเช่นเขาจะมาแต่งงานกับคนอย่างข้าได้ยังไง ตูม สลบ สวยจัง เอ๊ะ ใช่ ทำไมถึงสวยขนาดนี้นะ เอ๊ะ ชายที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเช่นเขาก็คงมีเพียงนางที่คู่ควร สองคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นคู่กัน สำหรับข้าแล้วคงไม่ได้อยู่ในสายตาของจินเย่หลีสินะ ผีเสื้อหิมะสวรรค์แม้จะหยิ่งยโส แต่หลังจากที่กำราบมันได้พลังวิญญาณของเจ้ากับมันจะรวมกันเป็นหนึ่ง ทำให้เกิดความรู้สึกพึ่งพากลายเป็นสัตว์วิญญาณของเจ้า เอ๊ะ ชิง เอ๊ะ นางทำได้แล้ว นางไม่เพียงได้สัตว์วิญญาณที่ไร้กาจ แต่ยังใช้พลังวิญญาณของมันมาเพิ่มพลังวิญญาณของตัวเองเพื่อเลื่อนขั้นเป็นนักศิลปะการต่อสู้ระดับแปดอีกด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ จากนี้ไปข้างกายเจ้าจะมีเกราะไอเย็นที่แหลมคม คอยปกป้องและโจมตีอีกด้วย เจ้าลองควบคุมเพื่อทดลองพลังมันดู อืม ชิง ฮะ นั่นมัน หินน้ำแข็งที่เกิดมาจากการรวมตัวของน้ำแข็งโบราณ แข็งยิ่งกว่าเหล็กซะอีก ก้อนใหญ่ขนาดนั้นตัดขาดครึ่งเลยเหรอ หากตัดลงบนร่างของคนแล้วก็ ผีเสื้อหิมะสวรรค์นี่ไร้กาจจริงๆ ไวเหมือนลำแสงปราดเปรียวและแข็งแกร่ง มีมันคอยปกป้องอยู่ข้างกาย ข้าก็วางใจ ขอบคุณท่านมากนะ จินเย่หลี ที่แท้บนโลกนี้ก็มีผู้ชายที่แสนดีเช่นนี้อยู่ แต่น่าเสียดายที่ไม่ใช่ของข้า ถ้าข้ามีสามีอย่างจินเย่หลีก็คงจะดี แม่นางฉี หนอนไหมหิมะตัวนี้ท่านรับไป ขอบคุณที่ให้ที่พักแก่พวกข้า และขอบคุณที่ให้น้ำซุปอุ่นๆกับภรรยาข้า นี่เป็นของขวัญขอบคุณที่ข้าให้แก่ท่าน พวกเขายอมมอบหนอนไหมหิมะที่เป็นของล้ำค่าให้ข้าอย่างไม่คิดอะไร แถมยังขอบคุณข้าอีก ในทางกลับกัน ข้าได้ทำเรื่องไม่ดีกับพวกเขา ข้ายังจะให้พวกเขาหย่ากัน ข้าช่างเป็นผู้หญิงที่โง่เง่าที่สุดในโลกนี้แล้ว ข้าดูถูกพวกเขาเกินไป คิดไม่ถึงว่าสามีภรรยาคู่นี้แข็งแกร่งมาก คิดย้อนกลับไปตอนที่ข้าหัวเราะเยาะพวกเขา ช่างน่าละอายซะจริง ไม่รู้ว่าต่อไปยังจะมีโอกาสได้พบกันอีกไหม ถึงยังไงคนที่มีฝีมือเก่งกาจเช่นนี้ก็มีอยู่ไม่มาก ช่างเถอะ การที่ได้พบพวกเขาสองคนก็ทำให้ข้าพูดโวไปได้ทั้งชาติแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารู้ว่าจินเย่หลีไม่ใช่ของข้า แต่การที่ได้พบผู้ชายเยี่ยงเขา ที่ทำให้ข้าหวั่นไหวได้เกรงว่าจะไม่มีอีกแล้ว